สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand อีกเช่นเคยนะครับเนาะคลิปนี้นะครับผมมีเป็นคาตานะนะครับเป็น จากอนิเมะ เรื่องวันพีซนะครับเนาะซึ่งเป็นดาบนิไดคิเทสึนะครับเนาะเป็น ดาบเหมือนกับซังไดคิเทสึนะครับแต่ออกเป็นสีม่วงนะสีม่วงขาวนะครับโอเคเรามาดูตัวดาบกันก่อนนะครับเนาะ เริ่มจากฝักดาบนะครับฝักดาบจะมี fitting นะ fitting ตรงท้ายฝักแบบนี้เลยเหมือนกับซังไดคิเทสึนะครับเป็นอลลอยสีทองแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นสีม่วงสลับกับสีม่วงอ่อนแล้วก็มีขีดเป็นเส้นสีดำแบบนี้นะครับ ตรงกลางฝักนะครับจะมี fitting เป็นอลลอยสีทองเหมือนกันแล้วก็พันด้วยผ้าสีขาวนะครับเนาะแบบนี้เลย โอเค ตรงบนข้างบนก็เป็นฝักสีม่วงแล้วก็สลับม่วงอ่อนแล้วก็ขีดเส้นสีดำเหมือนกันนะครับด้ามจับนะครับเริ่มจากด้ามจับจะเป็นหนังกระเบนแท้สีดำนะครับหนังกระเบนแท้สีดำเนาะแล้วก็พันด้วยผ้าสีม่วงนะครับมี fitting ขั้นกลางเป็นอลลอยเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นกระเบนแท้สีดำแล้วก็ผ้าสีม่วงเหมือนกันนะครับเนาะ โอเคซึบะนะครับซึบะจะเป็นเหมือนกับซังไดคิเทสึเลยนะเห็นไหม เป็นอลลอยเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับเนาะข้างในก็จะเป็นสีดำนะครับ เชปะเป็น ทองเหลืองนะครับเนาะ ตัวนี้เชปะเป็นทองเหลืองนะครับ โอเคต่อไปเรามาดูใบดาบนะครับ ใบดาบตัวนี้เป็นเหล็ก T10 นะครับเห็นไหม ใบดาบตัวนี้นะครับเป็นเหล็ก T10 เนาะ เหล็ก T10 เป็นฮามอนสกะนะครับ นี่ เป็นฮามอนสกะนะครับเนาะไม่มีร่องเลือดนะครับเปิดคม 100% ปลายดาบก็รับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับเนาะ สันหนาอยู่ที่7มิลนะครับ ไม่มีร่องเลือดนะครับเนาะแบบนี้เลยฟันหนักหน่วงแน่นอนนะครับใช้งานได้จริง 100% นะ เป็นฮามอนแท้นะครับฮามอนแท้ก็เกิดจากการพอกโคลนเผาไฟนะครับเนาะแล้วก็ขัดออกมาก็เป็นลายฮามอนนะครับตามที่ช่างเขาเขียนลายฮามอนมานะครับเนาะฮาบากิก็เป็นทองเหลืองนะครับทองเหลืองประทับตาแบรนด์โนบุนากะเรียบร้อยนะครับดูอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่นะครับ ฮามอนก็เป็นเส้นแบ่งระหว่างความแข็งนะครับความแข็งนะ ของใบดาบนะครับเนาะ คือตรงคมจะแข็งมากนะครับแล้วก็ตรงสันตรงกลางดาบก็จะมีความยืดหยุ่นนะครับเนาะเรียกว่าสมดุลเลย สำหรับเหล็ก T10 นะครับ โอเค เล่มนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ 4,550 บาทนะครับเนาะฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับมีกล่องบุปผามีน้ำมันโซจินะครับมีถุงผ้าแพรมีใบ cer ใบรับประกันจากโนบุนากะให้เรียบร้อยนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวผมทำการ กรีดกระดาษให้ดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นคมโรงงานนะ เป็นคมโรงงานยังไม่ได้รับคมเพิ่มนะครับ ใครที่จะเอาไปรับคมเพิ่มก็ได้นะครับเนาะก็มีค่ารับคมนะครับ350นะครับเนาะ โอเค นี่นะครับเป็นกระดาษเปล่านะครับ กระดาษ A4 ปกตินะครับ นี่นะ เปิดคมเป็นคมโรงงานนะครับ คม 100% นะ นี่พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ โอเค ใครที่สนใจนะครับก็รีบติดต่อเข้ามานะ เพราะว่าตอนนี้นิไดคิเทสึ T10 ตัวนี้เหลืออยู่ประมาณ 4 เล่มนะครับเนาะใครที่สนใจก็รีบติดต่อเข้ามาก็แล้วกันนะครับเนาะโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand ก็จะรีวิวให้ชมกันเท่านี้กันก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะอย่าลืมนะครับมีเสื้อให้ด้วยนะครับมีเสื้อจำหน่ายแล้วนะครับเนาะที่เพจ Samurai Thailand นะครับ มีผ้าคาดหัวด้วยนะตัวนี้เป็นสีดำมี2สีนะครับสีดำกับสีขาวเนาะ โอเค